การประชุมร่วมกันของรัฐสภาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ วาระสำคัญคือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รอบสอง ซึ่งก่อนเข้าสู่วาระการประชุมนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภา จะเปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปรายแสดงความเห็นกรณีเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำอีกครั้งได้หรือไม่ โดยจะให้เวลาสมาชิกอภิปรายสองชั่วโมงก่อนหาข้อสรุปความชัดเจนต่อไป สำหรับขั้นตอนการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน เสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งสามารถเสนอได้มากกว่าหนึ่งรายชื่อ เพื่อให้ที่ประชุมลงมติเลือก โดยกระทำเป็นการเปิดเผยด้วยการเรียกชื่อสมาชิกรัฐสภาตามลำดับอักษรเป็นรายบุคคล ซึ่งผู้ที่ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้รับคะแนนเสียงสนับสนุนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา หรือไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงจากทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เสียง ที่มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อย เสียง และสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง แต่หากรัฐสภายังไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ได้ในวันดังกล่าวที่ประชุมยังสามารถร่วมกันเห็นชอบให้เสนอลงมติในวันเดียวกันหรือในวันอื่นก็สามารถทำได้ จึงต้องติดตามว่าจะมีการลงมติต่อในวันพรุ่งนี้หรือไม่
ข้อบังคับรัฐสภาว่าด้วยการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นได้แยกมาเป็นหมวดต่างหากคือหมวดเก้าก็มี สี่ห้า มาตราคือหนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด และหนึ่งสามเก้าในรัฐธรรมนูญสองเจ็ดสองก็ไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนว่าไม่ให้เสนอชื่อซ้ำจากชื่อเดิมได้
ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวยอมรับว่ามีความกังวลใจหากกรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปเพื่อการสกัดกั้นตนเองเพียงคนเดียว จนส่งผลต่อระบบทั้งหมด และจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตของผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่อย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องถอยให้พรรคอันดับสองร่วมตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน เพื่อให้บ้านเมืองไปต่อได้
ผมกังวลใจนะครับว่าถ้าจะทำแบบนี้เพื่อสกัดกั้นผมคนเดียว แล้วให้มันกลายเป็นเรื่องของระบบทั้งหมด อีกหน่อยเนี่ยถ้ามันมัดผมมัดพรรคผมมันก็จะมัดพรรคที่สองพรรคที่สามพรรคที่สี่ด้วยนะ แล้วอีกหน่อยผมก็เข้าใจว่าถ้าเป็นในเชิงรัฐศาสตร์เลยเนี่ยการเสนอชื่อหรือที่เรียกว่า candidacy nomination กับญัตติที่เรียกว่า motion ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ต้องมีการเสนอชื่อแล้วถ้าเกิดกลายเป็นญัตติหมด ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งศาลไม่ว่าจะเป็นฝั่งบริหารไม่ว่าจะเป็นสภา แล้วโดนแบบนี้บังคับหมดมันจะกลายเป็นการผูกที่แก้ยากมากๆ
ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าในวันนี้จะมีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลรอบสองยังคงมีความคิดเห็นแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไม่สามารถเสนอได้เว้นแต่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป ขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าไม่ขัดข้อบังคับการประชุม ทั้งนี้จึงเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาที่จะหาข้อวินิจฉัย และสุดท้ายซึ่งอาจจะต้องใช้วิธีการลงคะแนนตัดสิน โดยยืนยันวันนี้พรรคเพื่อไทยจะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอย่างแน่นอน พุทธรักษาอภิธรรมพงศ์รายงาน